สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ที่พร้อมบ้านนะคะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ แปลงนี้นะคะ พื้นที่ขนาด 3 งานค่ะ ทางด้านผู้ขายต้องการขายในราคา 1,550,000 บาทค่ะ ที่ดินแปลงสวยนะคะ พื้นที่กว้างราคาประหยัดค่ะ ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนค่ะ ทำการเกษตรนะคะ อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะทุกท่าน ติดถนนลาดยางนะคะ ที่พร้อมบ้าน 3 งาน 1,550,000 บาท เจ้าของขายเอง โดยตรงไม่ผ่านนายหน้าค่ะ สนใจต่อรองราคาหรือว่านัดชมแปลงจริงนะคะ ท่านสามารถโทรได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนใส่ข้อมูลเกี่ยวกับ ที่ดินพร้อมบ้านแปลงนี้นะคะ และเบอร์โทรคนขายไว้ใต้คลิป เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ